พอนึกถึงทุกอย่างที่ทำเลย
ครับ
วินาทีเนี้ย พอนึกถึงตั้งไม่ว่าจะเป็นโบสถ์เป็นศาลาเป็นโรงเรียนเป็นรถพยาบาลที่เกิดจากหยาดเหงื่อแรงใจทุกๆอย่างพอนึกภาพเหล่านั้นปรากฏมีความสุขไหมพี่ป๋อง
ครับ คือมีความสุขมากคือชื่นใจนึกเลยนะฮะ ตอนนี้ถ้าหลับตานึกถึงโรงพยาบาลมีชื่อเรานึกถึงศาลาหลังนี้มีชื่อเรา นึกถึงมูลนิธิมีชื่อเรา ไปนึกถึงวัดเขาตองเงาะกำแพงโบสถ์กุฏิสิ่งที่เราทำนะ มันภาคภูมิใจเราทำได้ยังไง เราเชื่อเหลือเกินว่าเทพเทวดาฟ้าดินเนี่ยเป็นพยานสักขีพยาน สิ่งที่เราทำเพราะฉะนั้นเรายิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งให้ยิ่งมีผู้มาร่วมบุญกับเราเยอะล่าสุดเนี่ยอย่างกับไปวัดบัลลังก์จะสร้างพระอุโบสถก็มีคนร่วมเยอะครับ ผมไปวัดมาตาพุทธหลวงพ่อรวย หลวงพ่อรวยบอกขาดเงินอีกห้าล้านทำศาลาผมก็ไปทำก็สำเร็จนะครับก็ได้ห้าล้านถวายให้หลวงพ่อนี่น้ำตาไหลเลยนี่คือความภาคภูมิใจที่ผ่านมาได้ทำแล้วทำได้ดีด้วยแต่เราไม่เคยคุยว่าเราทำนะเราดีนะผมให้ภาพมันฟ้องให้ภาพบรรยายทุกคนจะเห็นไม่เคยไปโอ้อวดว่าสิ่งนี้กูทำสิ่งนี้กูทำแต่ผมทำเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าผมทำหวังว่า ปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์เราเจ้ากรรมนายเวรเรารู้ เราเหมือนเป็นขอสมาในการทำกุศลครั้งนี้ที่ลูกเคยทำไม่ดีมานะลับหลังก็ดีต่อหน้าก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นบุญมาหนุนนำให้ชีวิตเราดีขึ้นให้ครอบครัวเราเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขนะครับไม่มีทุกข์ไม่มีภัยใดๆก็พอใจแล้วเราเชื่อเหลือเกินเราเป็นชาวพุทธเราทำบุญบุญกุศลนั้นต้องหนุนนำให้เราได้ดีนะฮะแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขนะครับ
อันนี้อยากจะฝากพี่ป๋องไว้ คือเวลาพี่ป๋องมีความสุขจริงๆนั่นบุญจริงๆ
ครับ
ไม่ใช่แค่คำพูด
ครับ
มันอยู่ในหัวใจแล้วต่อไปทุกครั้งเนี่ยเวลาพี่ป๋องทำบุญแล้วพี่ป๋องพูดแบบนี้แบ่งบุญ
ครับ
คือแบ่งความสุข
ครับ
ก็จะไม่ใช่เพื่อการโอ้อวดแต่มันคือ
ครับ
เรารู้สึกจริง บุญเราจริงพอคนได้ยินได้ฟังอ่ะก็จะรู้สึก รับบุญ
ผมว่า
เหมือนที่เรารู้สึกเลย
ทุกอย่างเนี่ยความรู้สึกกับ กับปฏิบัติเนี่ยผมว่ามันฟ้องอยู่ในรูปภาพ
ครับ
ฟ้องอยู่ที่แบบสิ่งที่เราทำเนี่ย สะพานบุญพี่น้องประชาชนที่มาวัด อย่างห้องน้ำเนี่ยได้ใช้
อืม
เรารู้สึกเรามีความภูมิใจว่าคนมาปลดทุกข์ห้องน้ำเราเป็นผู้สร้าง เขาเห็นเลยว่าเนี่ยเราสร้าง คืออันเนี้ยแบ่งบุญให้ทุกท่านแบ่งบุญที่มาแต่ละวัดที่เราสร้างไว้ได้ใช้ประโยชน์สิ่งที่เราสร้างจะเป็นการสร้างจะเป็นโรงเรียนนะรถพยาบาลอย่างเงี้ยก็ก็ได้ใช้เพราะหลวงปู่เคยบอกว่ามันบุญมากนะป๋อง ไอ้รถพยาบาลมันมันมันทำมันได้ประโยชน์โรงพยาบาลมันได้ประโยชน์แกพูดกับเราอันเนี้ยก็เป็นผลบุญที่เราสร้างไป ผมว่าบุญเนี่ยมันจะเก็บ เก็บผลกำไรงอกงามไปเรื่อยเพราะสิ่งที่เราสร้างมันยังอยู่นะฮะทุกอย่างมันยังอยู่อันนี้คือผลบุญที่ใครที่มาใช้ของเราเนี่ยถือว่าเราก็ได้บุญคนที่ได้ใช้ก็ได้อานิสงส์เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีๆแบบนี้
ใช่
โอกาสที่ได้ทำได้ทำเนี่ยจะให้เป็นอย่างป๋องสุพรรณนะผมว่าก็หายาก เพราะก่อนทำอะไรเราต้องคิดไว้ก่อนเราเสียสละ เพื่อศาสนาและส่วนรวมครับ
สาธุ